สวัสดีครับ ตอนนี้ในช่องผมได้100 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็แบบโอ้โหดีใจมากเลยแบบมีคนดู มีคนมาดู มีคนมาติดตามช่องผมอะก็มีความสุขมาก มีคนคอมเมนต์ด้วยโอ้คอมเมนต์นี่ยิ่งชอบเลย ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่มาเล่นโพลด้วยนะทำโพสต์เกี่ยวกับ Q&A ไว้ไม่ใช่โพลอย่างแรกคือขอบคุณคนดูขอบคุณคนติดตามก่อน แล้วก็ขอบคุณคนซื้อเสื้อด้วยนะเพราะว่ามีคนซื้อไปเบ็ดเสร็จ3ตัวถ้วน โอ้โหสุดยอดมาก ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมีคนซื้อด้วยซ้ำอะโอเคครับ ต่อมาเราจะมาตอบ Q&A กันนะครับ เริ่มจาก IG นะ มาเริ่มจากคำถามแรกเลย ขอชื่อช่องได้เลยครับ Peat-za Ch นี่เลยชื่อช่องผม พี่ใหญ่แค่ไหนครับ เอาจริงๆเขาไม่ได้ระบุมาว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่าเท่าที่ผมนึกได้มันน่าจะเป็น คิดไงมาทำช่องครับ ตอนแรกอะตอนเด็กๆผมดูพี่กัชชาไงเสร็จปุ๊บผมก็แบบเริ่มโตมาเจอช่องไคเฟอร์ ช่องพี่คิว ดูช่องพี่คิวแบบหมดทุกคลิปเลยอะไม่รู้จะดูอะไรแล้วอยู่ดีๆก็เห็นช่องแบบพี่แจ็คกี้ขึ้น feed ผมก็เลยดูดูไปดูมาแบบคิดอยากจะกลับมาทำ YouTube ก็เลยแบบกลับมาเริ่มทำใหม่ครับ ต่อไปจะเป็นคำถามใน YouTube ทั้งหมดเลยนะครับ Q&A ใน 1,000 คนติดตามเมื่อไหร่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะอีกแบบ 2-3 ปีอะไรงั้นมั้ง แต่ว่าถ้าแบบ 1,000 sub ไวๆก็ดีนะ ผมจะได้แบบเปิดรายได้ จะได้มีเงิน Q&A 1 อายุเท่าไหร่เหรอครับ 2 งานอดิเรกคืออะไรครับ 3 ชอบเล่นเกมอะไรเหรอครับ ตอนนี้เนี่ยผมอายุ 13 จะ 14 ปีนะครับ แล้วก็งานอดิเรกเนี่ยผมชอบเตะบอลแล้วก็ตัดคลิปอะไรเล่นนะ แบบตัดเล่นๆนะส่วนเกมเนี่ยตอนนี้ผมชอบเล่นพืชปะทะซอมบี้ 2 กับเปสนะครับ มาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วนะครับ Q&A พี่ชอบกินอะไร ผมชอบกินสปาเกตตี้ที่แม่ทำครับ 2. พี่ชอบกีฬาอะไร ผมชอบฟุตบอลกับฟุตซอลครับ 3. พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากใครเหรอครับ ผมได้แรงบันดาลใจจากพี่คิว พี่แจ็ค แล้วก็ชกร Q&A 1 พี่ชอบเล่นเกมอะไรครับ จริงๆผมลืมบอกไปว่าผมชอบเล่น Minecraft ด้วย ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Q&A ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ
วันวาเลนไทน์ผมก็ให้กุหลาบแต่ก็ยังไม่รู้ว่ารักมันเป็นเช่นไร